สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะช่อง TP ค่ะ ก็วันนี้นะคะอุ้มจะมาแจก filter IG นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆ คนบอกว่าอยากให้แจกฟิลเตอร์หน่อย เพราะว่าอุ้มเป็นคนที่ชอบใช้ filter IG เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการลง TikTok
เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกที
จะใช้ในไลฟ์สดด้วย ลง IG Story หรือว่าอะไรต่างเนี่ย ก็จะใช้ฟิลเตอร์ตลอดเพราะว่ามันดีค่ะฟิลเตอร์มันดีทำให้หน้าเราสวยขึ้น วันนี้ค่ะอุ้มก็จะมาแนะนำ 10 filter IG นะคะที่ทุกคนควรใช้นะคะ ก็คือง่ายๆ ก็คือเป็นอันที่อุ้มชอบค่ะ เป็นอันที่หลายๆคนถามหลายรอบมากเลยว่าเออใช้ฟิลเตอร์อะไรนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันที่ฟิลเตอร์แรกกันดีกว่าค่ะ ก็คืออันนี้คือเป็น Nose Blend นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบกำเดาไหลเล็กน้อยตัวนี้เนี่ยมันจะมีให้เลือกมา3แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือนี่มันจะมีไฝแล้วก็มีตัวแบบว่าสีปากนั่นเองพอกดอีกรอบ มันก็จะไม่มีไฝมีแต่สีปากนะคะ ซึ่งมีแค่นี้ก็คือสวยแล้ว อีกรอบหนึ่งก็คือเราเอาปากออกได้นะคะ แต่ว่า สีปากอุ้มมันก็จะซีดไปนิดนึงก็เลยใช้ฟิลเตอร์เขานะคะเพื่อให้สีมันดีขึ้นนั่นเองนี่คือมันจะแบบน่ารักมากๆ อุ้มเนี่ยจะทิ้งเจ้าตัวชื่อฟิลเตอร์นี้ไว้ให้ใต้ description ด้วยนะคะเผื่อแบบบางคนหาในนี้เราไม่เจอนะคะเนี่ยชื่อผู้สร้างก็จะอยู่ตรงนี้เลย ถ้าหาไม่เจอหนูจะสร้างไฮไลท์ไว้ที่ IG ด้วยอีกรอบหนึ่ง พอมีฟิลเตอร์เนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเราจะมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าหน้าเราสวยแล้ว <laughs> เพราะถ้าเรามาถ่ายกล้องสดเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างระดับ1.8 ล้านเลย มาดูกันที่ฟิลเตอร์ที่2กันดีกว่าค่ะ ฟิลเตอร์นี้ก็เป็นฟิลเตอร์ที่อุ้มใช้บ่อยมากๆในช่วงหนึ่งนะคะ เป็น Love Cloud นะคะ คืออันนี้เนี่ยทุกคนอาจจะเคยคุ้นๆฟิลเตอร์นี้นะคะ เนื่องจากว่าเวลาเราถ่ายรูปในกล้อง iMac อะมันจะมีฟิลเตอร์ถ่ายรูปอันนึง เวลาเราถ่ายเนี่ยมันจะมีขึ้นแบบประมาณนี้นะคะ ซึ่งอุ้มชอบมากๆแบบน่ามากๆ ตัวนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด2อย่างด้วยกันก็คือเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบหน้าเนียนปกตินะคะส่วนอีกรอบเนี่ยก็จะเป็นแบบลายไม้ แต่ว่าจะมีความเป็นแบบสีมืดลงมานะคะ ซึ่งอุ้มจะชอบใช้อันนี้มากกว่า เพราะว่ามันน่ารักมากเลย ตัวนี้เนี่ยคือมันจะมีหัวใจข้างบนตรงนี้ แล้วก็มีแก้มทาแก้มให้นะคะ ตาก็ด้วยนิดหน่อย แล้วก็สีปากที่เป็นสีแดงนะคะ ซึ่งมันน่ารักมากๆมากๆ filter ต่อไปนะคะเป็นฟิลเตอร์ที่ 3 นั่นเองค่ะ ซึ่งฟิลเตอร์เนี่ยอุ้มแบบชอบมาก ชื่อฟิลเตอร์เนี่ยมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วเราก็อ่านไม่ออก ตัวเนี้ยอุ้มชอบตรงที่แบบเหมือนเราแบบไปทำจมูกมานะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือปีกจมูกเราจะเล็กนะคะ แล้วก็เห็นสันดังด้วยแบบนี้ เราดูแบบว่าเป็นคนมีดังทันทีนะคะ แล้วก็อย่างที่ชอบคือมันจะทำให้ผิวเราเนียนด้วยนะคะเนียนแบบเนียนกริบเลย แล้วก็มีสีลิปให้ด้วยนะคะ ซึ่งสีลิปสวยมาก แล้วก็มีจุดตรงใต้ตาตรงนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาออกได้นั่นเองก็นี้เทียบ จะเทียบให้ดูระหว่างก่อนที่จะใช้ฟิลเตอร์นี้กับยังไม่ใช้นั่นเอง อันนี้คือฟิลเตอร์ปกตินะคะ ก็จะเห็นว่าแบบความดั้งแบบนี้ แล้วก็จะมีความแบบว่า ปีกจมูกที่ใหญ่นะคะ พอเราใช้ฟิลเตอร์นี้ปุ๊บ เราก็จะดูเป็นคนแบบว่าปีกจมูกเล็กลง แล้วก็มีสันดังนะคะ คือดีมาก แล้วก็ filter ต่อไปนะคะเป็น filter ที่4นั่นเองคือ filter นี้นั่นเองค่ะคืออุ้มอะชอบตรงที่ว่ามันจะมีความเป็นแบบเหมือนมาร์ค glitter อะไรเงี้ยวิงวิงซึ่งทุกคนช่วงนี้เนี่ยหลายคนน่าจะแบบชอบ glitter วิงวิงที่เป็น filter นี้มากๆนะคะเนี่ยอันนี้คืออุ้มชอบตรงที่แบบมันจะมีความเป็นแบบทำให้หน้าเราเนียนขึ้นซึ่งมันสวยมากแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีคอนแทคเลนส์ได้ด้วยแบบอันนี้คือสีตาปกตินะคะอันนี้เป็นสีน้ำตาล สีเทาแล้วก็สีม่วง ไม่ได้ดูแบบว่ายิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันแบบมันสวยทุกคนชอบ filter แบบแนวนี้มากๆเพราะมันจะมีความแบบตะเนอะตะนีไอ้เต้าน้อยน่ารักงุบงิบ filter ต่อไปนะคะเป็น filter ที่ 5 เป็น filter ที่แนะนำมากๆแล้วก็เป็น filter ที่อุ้มใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ filter นี้จะเหมือนใน Snapchat นะคะที่เป็น filter แบบรูปหมานี่ก็คืออันนี้นั่นเองค่ะนี่ก็คือมันน่ารักมากๆแล้วตรงเนี้ยคือมันจะมีเห็นสีข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมคะคือเขาจะมีให้เราเลือกสีบนแบบบนหน้าเราเงาๆตรงนี้ทั้งหมด3สีก็คือสีม่วงสีแดงแล้วก็สีเขียวนั่นเองนี่ สีแดงก็จะมีความแบบอย่างเงี้ยซึ่งหมอชอบใช้สีแดงมากๆแต่ถ้าขี้เกียจเปลี่ยนก็ใช้สีม่วง <laughs> นะคะแล้วก็จะมีสีเขียวสีเขียวก็สวย นี่สีขาวก็จะประมาณนี้นะคะ filter ต่อไปนะคะก็คือ filter ที่6นั่นเองก็คือ filter Teddy Finky ตัวนี้เนี่ยอุ้มชอบตรงที่แบบมันจะมีเจ้าตัวน้องหมีแบบต่างๆเนี่ยเยอะมากเลยนะคะซึ่งจะบอกว่าอันเนี้ยส่วนใหญ่อุ้มจะไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองอุ้มจะไปถ่ายแบบว่าพวกการ์ดใหม่ที่ได้มาค่ะหรือไม่ก็เป็นการ์ดแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยเพราะมันจะได้ feel แบบไม่ต้องตกแต่งเองค่ะง่ายๆแค่นั้นเองแต่คือถามว่าใส่ถ่ายหน้าได้ไหมได้นะคะเราสามารถแบบถ่ายหน้าอย่างนี้ได้มันก็จะมีความเป็นแบบเป็นแก้มให้เราด้วยแบบเห็นปะเป็นแก้มสีชมพูอะไรอย่างนี้หรือไม่ถ้าเราแบบว่าใส่ชุดเป็นแบบหวานๆน่ารักน่ารักเจ้าหญิงอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้ filter นี้ก็ได้มันจะเพิ่มความน่ารักให้เรานั่นเองค่ะ เราไปดูกันที่ filter ที่ 7 กันดีกว่า ซึ่ง filter เนี่ยเป็น filter ที่อุ้มแบบชอบมาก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 คือเวลาไลฟ์สดอุ้มก็จะใช้ filter นี้ถ่ายลง TikTok ก็ใช้ filter นี้ หรือว่าลงรูปก็ใช้ filter นี้ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันน่ารักมากๆ แล้วคนก็ถามหลายรอบมากเลยว่าแบบ filter นี้คือ filter อะไรนะคะ คือมันแบบน่ารักมากทุกคน แบบน่ารักมากๆ มีแอมคาวนั่นเองนะคะ ปรับได้หมด 4 แบบ แบบแรกก็คือนี้ค่ะ มันจะมีตัวไฟให้มีจมูกนะคะ แล้วก็มีเจ้าตัวหูให้ด้วย tap อีกรอบนึงก็จมูกจะหายนะคะ อีกรอบก็จะเป็นหูหายแต่ว่ายังมีจมูกนะ อีกรอบก็คือจะไม่มีอะไรแล้วค่ะ จะมีแค่ไฟกับตัวปากนั่นเอง ซึ่งมันน่ารักมากๆทุกคน มันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าถ่ายรูปเล่นกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ย คือมันน่ารักจริงๆนะ แล้วแบบตัวเนี้ยคือมันจะเพิ่มความแก้มให้เราด้วยเนอะ แล้วก็สีปาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มให้ก็คือความแบบหน้าเนียนต่างๆนี้ด้วย แต่ไม่สามารถเอาไฟออกได้นะ แต่ว่าไฟมันจะไม่ได้แบบว่าเล่นใหญ่ขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ลองดูเผื่อแบบใครชอบ ซึ่งชอบมาก อ่ะ filter ต่อไปนะคะเป็น filter ที่ 8 นั่นเองค่ะ ก็คือ filter นี้ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นชื่อภาษาเกาหลีแหละซึ่งอ่านไม่ออก <laughs> ซึ่งจะมี filter ของคุณคนนี้เยอะมากๆ เพราะว่าแบบสวยมากๆเลยนะคะ นี่อันนี้คือมันจะมีความแบบว่าเป็นมาร์ glitter นะคะเหมือนอันแรกๆที่อุ้มแนะนำไปหนูแล้วก็จะมีความเป็นผีเสื้อตรงนี้คือมันน่ารักมากๆๆๆๆๆๆๆแล้วก็อันเนี้ยสามารถที่จะปรับตัวตาได้ด้วยนะคะ ว่าจะเลือกสีตาได้เป็นสีธรรมชาติที่เรามีอยู่อันนี้นะคะ สีน้ำตาล สีเทาแล้วก็สีม่วง ซึ่งมันจะไม่ได้ออกสีขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันสวย ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเป็นแบบหน้าเนียนให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเป็นแบบเงาๆตามแบบหน้าเราด้วยนิดนึง แล้วก็มีขนตาให้เราด้วย เราจะได้มีแบบดูเป็นคนมีขนตายาวอะไรอย่างนี้ filter ต่อไปนะคะเป็น filter ที่ 9 นั่นเอง ซึ่ง filter นี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวผีเสื้อค่ะ ชื่อ filter อันนี้นะคะ ก็คือคนที่ทำเนี่ยจะเป็นคนเดียวกับที่ทำ filter ผีเสื้อเมื่อกี้เลย ซึ่งตัวนี้อ่ะอุ้มชอบมากๆ เพราะว่ามันมีความเป็นแบบกระตุย คือมันจะเป็นมาร์คแบบเขาเรียกว่าอะไร มาร์คกากเพชรเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะมีหางจะมีหูกระต่ายขึ้นมา แล้วก็การแต่งหน้าอันเนี้ยคือมันจะเป็นการแบบว่าใส่ความเป็นจมูกแดงๆเล็กๆน่ารักให้นะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนคอนแทคได้เหมือนเจ้าตัวผีเสื้อเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถที่กด tap ปุ๊บ แล้วก็จะมีความเป็นแบบหน้าเราอย่างเดียวได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องมีแบบว่า glitter บนหน้านั่นเองนะคะ แล้วเขาก็จะมีใส่เป็นแบบเป็น glitter ใต้ตาด้วย เหมาะสำหรับคนที่ชอบ glitter มากๆอย่างอุ้ม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะปรับหน้าเนียนด้วยนะคะ แบบใครที่ชอบแนวนี้ก็คือลองดูได้เลยที่เป็นกระต่ายอะไรเงี้ย filter ต่อไปนะคะเป็น filter ที่ 10 แล้วนี่เป็น filter สุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นชื่อภาษาเกาหลีค่ะ ใช่เราอ่านไม่ออกอีกเหมือนกัน อันนี้คือคนแบบใช้เยอะมากๆๆไม่ว่าจะถ่าย story ไปอันไหนก็คือเจออันนี้อีกแล้วนะคะนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าแบบมา glitter นะคะ มันก็จะมีเขาตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งเราสามารถปรับระดับได้ด้วยขีดข้างๆตรงนี้นะคะ สามารถปรับให้มันแบบวุบเข้าไปก็ได้ หรือว่าจะแบบเลือกเอาเลยว่าเอาเยอะน้อยแค่ไหนนะคะ นี่คือสูตรของเขาที่เขาให้มา เราก็จะเหมือนมีเสาไฟฟ้าขึ้นมาข้างบนอันเบลเลอร์ยาวขึ้นมานะคะแล้วก็ปรับให้ได้นั่นเองตึ๊ดสมมติประมาณนี้ เราก็สามารถเลือกคอนแทคได้ด้วยค่ะ ก็คือจะมีทั้งหมด3สีด้วยกัน จะมีสีน้ำตาล สีเทานะคะ แล้วก็สีม่วงซึ่งรู้สึกว่าสีเทาสวยมาก นี่แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเป็นแบบขนตาด้วยนะคะ แล้วก็หน้าเนี่ยก็จะเนียนแล้วก็ทาสีลิปปากด้วย แล้วก็มีความเงาๆตาม filter นี้ด้วยนั่นเอง แบบน่ารักมาก ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ 10 filter IG ที่อุ้มแบบชอบใช้แล้วก็แนะนำนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนทำ filter คนเดิมค่ะ <laughs> เพราะอุ้มชอบมากๆ เนื่องจากว่าหนึ่งเลย คือมันจะเป็นความเป็นแบบมา glitter แล้วมันจะทำให้หน้าเราดูน่ารักขึ้นนะคะ แล้วก็มีความแบบเงาๆทาลิปให้เราเองด้วยเอาจริงๆว่าพอมี filter IG อะเราไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้ เพราะว่าเราตื่นมาถ่าย filter IG เราก็จะมีความรู้สึกแบบอุ๊ยหน้าฉันสวยมากเลย มันดีมากค่ะ เราจะได้ไม่ต้องแต่งหน้า <laughs> โดยเฉพาะที่เป็นผีเสื้อ มันแบบ ไอ้เต้าแล้วก็น้องวัวที่ใช้บ่อยๆนะคะคือน่ารักมากทุกคนลองไปดูก็ filter IG ตรงนี้เดี๋ยวอุ้มจะใส่ไว้ในไฮไลท์ IG ให้ด้วยนะคะก็คือ IG ตรงนี้เดี๋ยวอุ้มจะทิ้งไว้ให้นะคะแล้วก็เผื่อใครแบบว่าหาไม่เจอเดี๋ยวอุ้มจะทิ้งชื่อไอตัวฟิลแต่ละฟิลเตอร์เนี่ยมาให้ใต้ description ด้วยเหมือนกันนะคะก็สามารถไปจิ้ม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 ได้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ค่ะส่วนคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะเพื่อแบบอยากให้เอาอะไรมารีวิวอีกอะไรเงี้ยหรือแบบแนะนำของสะสมอะไรเงี้ยก็บอกมาได้นะคะแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูค่ะไปแล้ว